สุขภาพเฮาแข็งแรง
อืมดู หาว
สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี
อืม
เอฟ ซี ที่ฮักแพง
สบายดีพี่น้อง
พบพ้อกันคือเก่าปะลุงกับ ช่องบ่าวขวัญบ้านนา
อืม อืมอืม
มื้อนี้แม่น
มาหอมแก้มให้เบิ่งก่อนเด้ออืม
อืม
อืมอืมหอมมือใกล้ให้เบิ่งกัน
แม่น แม่น้องไข่ดาวเพิ่นมาเล่นนำปะลุงเอ้ย
อืมอืมอืม ง่ะง่ะง่ะ
ใหญ่หัวโอ้ย
เริ่มหัวแล้วได้
ว่า ว่าอยู่อะ หัว
มาหาตื่นบ่ลูก
อือ ว่าเฮ้ย
เอ้ยไม่ใหญ่ห้องแก้มบ่ลูกเหรออุ้ย
ว่า เว้ย
ฝุ่น
อุ้ย
บ่สร้างหยอกบนมือกับบ่หัว
งะ
หยอกย่างเว้นกับบ่หัวหยอกได้กับบ่หัว
หัวบ่
อืม
บ่มึงหาหัวกันแม่เนี่ย บ่ หึ
บาวขี้อง
ว่าเฮ้ย ก็
พอกา
อืมอืม
สุขุคือการ
อืมอืม
โอ้ยเอาไว้พ่อมาหำล้างมือ
อืมอืม อืมกูโหเกลือบังพอน่ะ
แนมหาแต่พ่อซุมื้อนี้
อืม ว่าเฮ้ย ว่า อืม ว่าว่าแม่ไอ้ว่า บอกว่าอาหารตกเกิดตกเกิด
หากะไปซื้ออันข้าวมาให้เพิ่นกับ อิหยังเกาะ
อืม
แพมเพิร์ส
อืม
ใส่แพมเพิร์สเดี๋ยวนี้
ป๊าดยุงยังมาตัวใหญ่แท้
แต่ก่อนปะลุงเอ้ยแต่ก่อนบ่าวขวัญว่าสิเอา
โอ้ยแม่กับลูกก็พอได้ลูกพอแม่
อืม
หาเงินก็เลยขาดหากับขาดจะใช่
แม่นแล้วนะ
เหตุอะไร
ว่าสิเอาข้าวผสมหมากไม้ให้เพิ่นกินแต่แม่เพิ่นว่า เอาแต่ข้าวซื่อๆเนาะก็เลยซื้อแต่ แบบเป็นข้าวหั้นแหละ
ได้หาเดือนซะก่อนอยากเอาแบบผสมหน่อย
อืม อืมก็ผ่าให้กินข้าวก็พอแห้งเลย
กินข้าวก็ได้เออ กินข้าวแต่เฮิง
หาไงวะ กะเพิ่มเพิ่มวะ
คันกินข้าวผสมหมากไม้มันสิยอดอีกหน่อยนะบ่อ้วน
อืม อืม อืม
นอนก็นอนนำพ่อนำ
อืม
เฮ้ย
แม่ได้นี่
อืม
หนานะพี่ลูกหน่อยแข่งขามันกับบักใหญ่เลยคน
อืม คนรับใหญ่อยู่แล้ว อืม อืมอืม งามผู้ลูกงาม งามลูกอะสบายดีพ่อแม่เด้อ
ลูกน้ำทำบ่
สบายดีพ่อแม่ค่ะ ว่าคิมหูแล้วว่าคิมบ่หายดอก
<laughs>
เออเออ ว่าคิมบ่หายดอกโอ้ยจะมันเบิ่งด้วยฮะเบิ่งพอ
น้องวาคิมปะลุงเอ้ย
เบิ่ง
ค่ะ
เบิ่งดอกไผ่กับเบิ่งเบิ่งโทรทัศน์กับเบิ่ง
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นเห็นแจ้งแล้วเด้ เห็นหุ่ง
อืม เอายุงกัดหัวละคน ว่าเฮ้ย ว่างาน หืม
จะบ่ได้ไปหาอยู่หากิน
อืม อืม โอ้ยบ่ไปก็บ่ไปเลย
พากันไข้กันเบิดสามคนพู้นใด
เนาะ ซักยาบ่
โหกันไปซัก เราน่ะหากะลุกหว่างค่ำนี่
เออเอื้อยก็ซักก็ธรรมดาไปให้บ่เอื้อยไปเออ
เจ้านะ เจ้าซักบ่มื้อวานนี้
บ่บ่ซักมือมือมืออื่นมือหื้อ
แน่
เอาเองซักก่อนเจ้า
เหรอวะ
เอ็งชักตั้งแต่ที่เอ็งก็มาเอ็งก็ไปโลด
ธรรมดา เราก็ได้ มาเข็ม
อันนี้มันแห้งค่ะยาตัวนี้
ยาตัวมันแห้ง
มาเข็มสองนี่เจ็บเบิดนี่
คอยนะบ่ซักพอคอยซักวางหาคอยกันยังสมุดสอบเด้เขาเป็นคนโรคหัวใจ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเจ็บ โอ้ยเจ็บเดี๋ยวนี้ก็ได้
อืม อืม เออเป็นคนนอนหลาย บ่เออ
อืม
อืม งานเก่งแค่งานเสียเออมันก็ของก็
มัวแต่เว้าแล้วก็นอนเลยปะลุงเอ้ย
อืม
สังเกตหลับแล้ว
อืม
ครับไปแล้วครับ
เพิ่นสินอนเออเพิ่นน่ะเออเพิ่นน่ะ เพิ่นสินอนโอ้ยลูกเอ้ยจะแม่นละนอนง่ายนอนได้
โอ้ยจะอ่อนนอนหงาย
มันง่ายแค่ไง เออวันเดียวก็หลับ นั่นแหละจะเป็นง่ายแค่นั้นน่ะโอ้ยยิ้ม
หัวแหละ
ยิ้มก็เป็นละบาด
ยิ้มข้างเดียว แยกข้างเดียวยิ้มก็แยกข้างขวา บอกมาก่อนอืมว่าแม่นอนดีแท้ลูก หึ มึงแม่จะนุ่งกัดก็ละจ้ะ อืม อืม เฉย <laughs> ว่างั้นก็บอกเชิญเนี่ยไป งานอย่างเดียว
ใจอูนะตื่นได้หาเงินมา
อืม
เงินมาโหไปเอาแล้ว
บอกงาม
แต่
อืม
เอ๊ะสหมันเลยบาทนี่
กินข้าวแล้วบ่เอื้อย
อืม กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
ผักขวดจักแตง
อืมจะไปตีตะ
ได้ยิน
ไปหาทางใดเลย
แตนบ่
ได้ยินเขาเจ้าไปหาตีตั๊กแตนได้อะ
โอ้ย ไปมือเบิกมือเลย ข้างเสืออันนั้นกะเสือบักตุ้มมาแหละ
อืม
มันจังว่าแหล
กำลังใช่เหรอปวด
ตั๊กแตนอิหยังเอื้อย
ะ จังว่ามัน
ก็แกงไงแกงแกงกับโคกเลยหักตีตีก็ปวดแข้งเนี่ยก็เหือดแตกเหือดแตก
โค แม่น
มื้ออื่นเราว่าสิไปเบิ่งมื้ออื่น
หาเนี่ย หืม
ว่าสิไปเบิ่งมื้ออื่น
หาเนี่ย
แม่นเขา แม่น้องเดือนก็สิไปเราว่า
คอยก็สิไปเหมือนอื่นไง
อืม
คอยไปหา
หลับแล้วเด้บักหำก็ได้
เป็นได้สิตกเป็นอะไร
โอ้บ่มีเลยในที่จบแต่บ่จะเกิด
อืม
บ่มี ไปง่ายนี่คุณนะ
อืม
มึงกับหมองคนเอา เขามันบ่ย่อยเอื้อยหาต้นก็ไปเก็บต้นหนึ่ง
จะเป็นยังเอ้ยที่ซี่กับย่อยอีโต๊ะกับ
อืม
อืม
ย่อยเดียวนี่นะ
มันล่ม
คือบ่งก็หาไปเบิกมือหาเอื้อยสามโลสองคนนะก็ได้
อืม
เอื้อยนี่คือจี้พอไปว่านนี่ได้บ่พอหา
คอยเด้อ อืม
บ่พอหาขี่จะหามเอื้อยไปว่าน
เออที่เฮากายมาน่ะบ่
อืม
จะไปกับไผน่ะ
เฮาว่าสิไปหากี่ซี่สิเป็นตาได้บ่ซะ
ชมพง
เออ
โอ้ย
เฮาหาที่มื้ออื่น
อืมอืมอืม
ตื่นแต่เด้อ
<laughs> มื่นตาเลย
ว่าดังปุ๊บไป
แนมเบิ่งพ่อน่ะแนมเบิ่งขนาด
กำนั้นเคย
น่ะน่ะหาเบิ้ง
อืม
เบิ้งจ้ะ มึงควรพี่บ้าไม่แก่มึงไปหา มึงก็ อืมอืม อืม อืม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 แม่ก็จ่าย
อยู่ใน
เพื่อนนั่งก่อน
พับเครื่องพับเครื่องลูกชาย
อืม
เครื่องตากแล้วแล้วมาเพิ่นพับไว้
อืม ก็กระดูกก็ใช้กระดูกเว้ยอืมอืมฮะ เอาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆไงเบิ่งใกล้ๆไง มึงรู้ไง
อืม
อืม หน้าหาหีงัวหีควาย อืมรับอีกอ่ะ อืมอืม
ใกล้สิหลับแล้วบ่น่ะ
อืม
แนมเบิ่งหั้นนะ <laughs> จ้อง
เรารับอีกอ่ะ อืม แล้ว
คนขี้ข้าน
มันสิขาดแล้ว บ่แม่นดอกเลยเนาะ บ่แม่นดอกเนาะ บ่ทำคนเก่ง
ไปมาดูดนมดูดป่วนป่วนป่วนเข้าไปแล้วก็
เนาะ เฮ้ย
เมื่อย
เมื่อยแหแหละ
อืม
ว่าเบิดฤทธิ์ว่ะ
อืม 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 อยากบ่ หาว อืม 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 สิว่าหยัง
สองมื้อสามมื้อจังขี้สาม
ว่าอีกไหม
บ่ได้ขี้เลียนมื้อละ
อืม
สองมื้อ
ท้องมันบ่อยากดีนะ
สามมื้อ ถ่ายมากก็ธรรมดาอยู่กิน
ได้
น้ำใสมันบ่อยากดี
นมกะ
รับ
กินนมก็กินแล้วก็เหี่ยวจน
อืม
โล้นเป็นพืช
แม่ก็กินกับไปท่านจะละมันไงดำดำไปคุกมา
เขาเอิ้นไทยบ่ปกติแม่
ฮะ
เขาเอิ้นไทยบ่ปกติเนี่ย
แม่ก็มุ่งแม่ลูกเอ้ยแม่ไปท่านจะอาบน้ำ
มันก็อยู่อยู่
แม่ยังข้าวน้ำไว้อยู่
พู้นสังเกตมือเพิ่นปะลุง
อืม มือขึ้นก่อนแล้ว
มันก็บ่ได้เสียบบ่ได้เยิง
หยาด
ปกติ
คิ้วยิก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 นี่สิว่าเอ้ยน่ะ สิว่านี่แม่บ่
<laughs>
แล้วงาม งามใหญ่งามเมื่อนอนนี่นะแม่เนาะ ลูกเนาะ
ครับ
อืม ก็ไม่หันเนาะ
อืม
มันคนว่านั้นผมรับ
อืม อย่าไม่เฮียนกูแม่เด้อหมูไปอินยำตะกี้เลย อีนายเนาะว่าตัวเหี้ยมันก็ว่าก็มา มันว่าอะไร ว่าแบบสั่งของก็เอื้อเอ้ยรับเอาไง
โอ้ย
อืม
ยายก็ยังปวดหัวอยู่บ่ยาย
ปวดพระต้นกระโต
คุณยาแกปวดอยู่เอื้อ
จริง
เราก็เริ่มปวดแล้วมานั่งนั่นนี่
อืม
คันไปแล้วไคแน่
เจ้าสิเดี๋ยวบ่
หึ
สีพอกับวาน
ยา
พร้อมกันครับอีแม่
เออ
จะว่าเป็นมาแต่คืน
อืมอืม
เราก็ลุกเมื่อกี้นี่ไปเล่นไปเล่นมา ไคแน่ไปเล่น
อืม
มาแล้วเอาอีกแล้วเดะ ปวดเก้ามาหัวเขาเลย คันนอนนี่โอ้บ่บ่ได้อยากลุกใด
อืม
ขี้คร้านลุกคือหยังนี่คันลุกแล้วก็เจ็บ
เช้าเช้านี่เฮา จนสิเข้าใส่ดำเฮาหนาว
เออหนาว
บ่
หนาวอีหลีอะหลอเด้อเอื้อย
หนาเฮานี่
ยางเป็นยังไงวะ
หนาวแล้วก็ออกร้อน เนาะแม่ ออกร้อนหัวนี่ก็ปวดอยู่มุบอยู่
ขอบงอร้ายไปแห่งสิบ่ว่าย่ำเจ้าแดงแห้งจักเอ้ยทำมาขักเบิ้งกึ้ง
ยาแห้ง
เฮาน่ะบ่ได้ดอกเฮาแต่ซิโนภาพมันอ่อนเฮาก็ยังช็อกนะ
กึ้งไปลูกกะ
ยาแห้ง
โอ้ยข่อยเห็นเย่จะจ่อยสั่นอยากอยากไปฉีดยาที่แรกอะ
พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วปะลุงก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ถ้าพ้อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายด
ไปกวดก่อนมันมีลูกมีไพ่ยังได้ฉีด
ี